เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ราศีมีนได้เข้าเมษเป็นปีใหม่ ตรง 13 เมษาวันสังขารล่อง สามัคคีรวมญาติสานสัมพันธ์ 14 นั้นวันเน่ามีมงคล ไม่ทะเลาะไม่ด่าทอไม่อับจน พากันขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์15 วันพญาวันล้วนดำหัว ขอขมาลาโทษทานขันข้าว ร่วมทำบุญเพื่อสืบสานสงกรานต์ไทย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเรานะคุณรังสี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทศบาล 6 อนุบาลในฝัน หนูขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนชาวไทย ที่ช่วยสืบสานประเพณีสงกรานต์ล้านนาไทย ต่อสายตาชาวโลก เพื่อเผยแพร่ประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป Good evening. My name is Rauna Kunarangsi. I come from Tesaban 6 Green Kindergarten School. I proudly present the traditional dance show to celebrate our Thai Songkran Festival. I and Thai people are all in charge of keeping this distinguished custom and culture for a Thai New Year Eve, our next generation. Thank you. 大家好，我就是少华，我在公立六小学学习，读五年级。我希望可以代表大家继续保留我们传统节日泼水节，让各个国家认识我们泼水节是很美好的节日之一。
จบแล้วใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าเก็บตกจบแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ขอยืมนิดนึงได้ไหมมีอะไรจะถามไหมครับ ผมว่าผมไม่ถามแล้วนะ ครบแล้วใช่ไหมครับ กับหมายเลข 18 ของเรา แต่ว่าขออนุญาตถามเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยดีกว่า สงสัยมากเมื่อกี้เป็นการแสดงเกี่ยวกับอะไร เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าถ้าเป็นในประเทศนี้คงจะไม่ใช่แน่ๆ พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นการแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมของที่ไหน
เป็น วัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ชื่อชุดการแสดงว่าวัฒนธรรมล้านนาสู่ประตูอาเซียนค่ะ
อ๋อเป็นการเปิดประตูสู่อาเซียนนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเข้าสู่เขาเรียกว่า AC เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ กับหมายเลข 18 ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 18 ด้วยครับ โอเค